ว่าเฮ้ยเขาจะแบบเขาจะเบื่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบอะไร แต่ดำดงเนี่ยสัก 2-3 วันเล่น 4-5 วันเล่นเนี่ยโอเค เลย ดำดงก็ไม่ได้หายไปไหนทุกคนดำดงก็อยู่เรื่องเขยซ่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบสนุกมากสนุกจริงนะทุกคนมันไม่มีฉากไหนที่มันแบบอ่อมเลยเป็นไรกดโกรธมาเป็นไรคะ เป็นไร มีปัญหาอะไรคุณ ภัทรนิดาเป็นไร เป็นไรเอ่ย โกรธอะไรคะโกรธใคร โกรธใครเอ่ย ให้โอกาสตอบ เป็นอะไรจ๊ะ ที่โน้น ใช่สนุกใช่ครับเพราะว่าใครนั่นอะ ขอบคุณครับ ไปไลน์ ทะเลาะกับใครที่บ้าน สนุกทุกเรื่องครับหนูว่านะเรื่องเกมมันสนุกทุกเรื่องแหละ จริงๆสนุกทุกเรื่อง สนุกทุกคณะด้วยจริงๆแล้วทุกคณะเขาก็ไม่ได้มี ไม่ได้คือจุดประสงค์ก็คือจุดประสงค์เดียวกันครับทุกคน ว่าทำเอาให้ออกมาดีที่สุด นะครับ อย่าเอามาเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยดีกว่ามันจะได้แบบดูลิเกกันอย่างมีความสุขนะหนูว่า ไม่ว่าจะอะไรอ่ะ อย่าเปรียบเทียบกัน ทุกอย่างทุกเรื่องทุกคณะเขามีดีหมด ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะมาแล้วมาเฮอ แต่งหน้าแป๊บเดียวเลย เอาพี่บัวไปได้ใช่ทุกคน ไม่ทราบเลยครับว่าโบโตจะเข้ามาดูคน ขำทุกเรื่องใช่ทุกเรื่องอ่ะมันจะมีเศร้า สนุก หัวเราะร้องไห้เศร้าโศกคือทุกอย่างอ่ะ ไปดูพ่อมาโอเคเป็นกำลังใจให้ พ่อด้วยเด้อ ทำอะไรก็อย่าแบบมาเปรียบเทียบมานั่นกันเลย อย่าเยอะนัก เดี๋ยวก็ตายจากกันเลย โต้เถียงกันไปให้มันได้อะไรขึ้นมา จำห่างร่างกายแฟนลาอย่ามอง2 ปีกลับมา ชาม มี มันก็หลายเรื่องแหละก็เล่นๆไป อะไรดีก็มาจับใส่อะไรดีก็โอเค กดผสมกันได้นะ น่าจะตกฉ่ำทุกจังหวัดจริงเหรอ เฮ้ยมันเบาแล้วนะนี่ เบาแล้วนะ เบายัง
เบาอยู่
เบาแล้วเบาแล้ว
เบา ได้มา เฮ้ย
เฮ้ยอะ
ข้างนอกก็มันมาฝนก็ตกข้างนอกก็มัน
กรู เฮาวะ ฮับฮับ กริ้ว สู้ๆครับทุกคนที่มาดูก็สู้ๆด้วยนะเพราะว่าทุกคนก็สละเวลาอันมีค่ามานั่งดู ไหนจะฝนไหนจะร้อนไหนจะยุงไหนจะหลายอย่าง นี่หนูก็จะกินเหมือนกันแหละ หนูมองดู ชิมก่อน แต่แต่แต่เต้นนะแต่แต่เต้นแต่เต้นนะ อุ้ยร้อนอ่ะ สวัสดีค่ะ อยากไปหาแต่ฝนตก หยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว อร่อย เมื่อกี้อะไรร่วงเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมดขึ้นก็รู้เองแหละ เดี๋ยวมดขึ้นก็รู้เองอะ ลองท้องก่อน
น่าจะการพาเลย หลังคา ตกแต่
เดินทางปลอดภัยครับแม่น้อย ลุงหน้าลุงนูนโจ้เหรอคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกหนูก็เลยนั่งแต่งในรถ เพราะต้องไลฟ์ทาเนียด้วยหลายอย่างหนูก็เลย แต่งบนรถเอา ก็สบายดี
ก็ไปกินมะม่วงหรือเปล่าที่เคยกินก๋วยเตี๋ยวมะม่วงไหม เคย แต่ตอนนั้นมันจะอยู่ที่ฉะเชิงเทรา อยู่บ้านบอยสมุทรสาคร
ไทยแล้วพรุ่งนี้ไทยไปบ้านโป่งเลยปะ
ถูกไปวันที่3อ่ะพี่นนท์
วันที่3ใช่ปะโอเค รำรำรำอุ้ยใครตุงให้หนู ขอบคุณนะคะ ก่อนจะหยุด3 วัน พี่ๆตุ้งมาได้นะ แต่ว่าไม่ต้องเยอะหรอกเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ๆตุ้งให้หนูมาเยอะละหนูก็สะสมหนูยังเป็น ให้หนูได้ใช้ตุงที่พี่ๆตุ้งมา ก่อนหน้านี้ก่อน โอเคไหม เริ่มกับพี่ชายหน่อยสิ ไฮยา ไฮยา ไฮยาคืออะไรอะ ไม่อยากเสียเซรั่มเหรอ ก็คนอุ้ยขอบคุณค่ะพี่วารีแล้วขอบคุณนะคะสะสมงานไหว้ครูใช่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 ถ้างั้นพี่ๆสะสมไหว้ครูก็ได้นะสะสมไหว้ครูมาให้หนูได้ถ้างั้นตุงที่หนูจะขึ้นให้ทุกวัน ต่อไปนี้หนูจะ ตุงไปวัน ไอ้นี้ด้วย เจ้าของกับผู้จัดการเหนือเน่นสวยกันครับเจ้าของก็ จะผอมกว่า ผู้จัดการก็จะอ้วนนะคะ เข้าไปก็คือจะเห็นพ่อของหนู พ่อหนู อันนั้นเท่าแก่เนี้ย เท่าแก่เนี้ยแห่งโรงแรม นะคะแล้วก็จะ ผู้จัดการก็คือพี่กิ๊กนะคะเข้าไปก็จะเจอ พ่อเจอพี่กิ๊กเจอหลานเจอพี่เขยนะครับ เข้าไปได้เลยนะทุกคนที่โรงแรมเหนือนี่ เข้าไปได้เลย พ่อก็จะอยู่ที่นั่นแหละกลางค่ำกลางคืนก็จะเห็นพ่อแหละเพราะว่า พ่อเขาจะมาแบบคอยดูให้ ครับ พ่อนี่เท่าแก่เป็นเท่าแก่ เค้กอร่อยมากขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เค้กอะจริงๆอะ คือเค้กเนี่ย เอามาจากคนที่เขาประกวดเค้กเลยนะ ไม่ได้เอามาแบบว่า เจอทุกคนยกเว้นคุณเน่คุณเน่ก็จะเจอเป็นบางจังหวะค่ะ ก็ต้องไปบ้างแหละแต่มีหยุดแบบหยุดงานก็คงไปบ้างแหละ แต่ว่าหนูก็มี แบบอะไรทำอยู่เหมือนกัน นะครับ ผู้จัดการ ผู้จัดการเขาก็จะสวยเหมือนแม่นะคะ ก็จะมีความ จ้ำม่ำจ้ำเก๋เหมือนยายนางนะคะ แต่ว่า ถ้าเข้าไป เห็นเท่าแก่ออดก็ เขาเท่าแก่สอนรักก็จะ หน้าคล้ายๆหนูอยู่ นะคะ อย่าจำผิดว่าเป็นนุ่นนะ อันนั้นพ่อ แต่จะเหมือนกันนิดนึง จ้ะ